สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาอ่านง,งานเดี่ยวของเรานะคะชื่อเรื่องก็คือ The History of h a r e i n นะคะเอา,าไปเริ่มกันเลยคะ่ะ h a r e e n Celebrated on October 3 1 i t h s a its roots in the ancient Celtic Festival of So in over 2000 y e a r a t g o the Celtic m o o l i e in p e s a n t day, Iceland, the UK, and northern France believed that on this night, the b o u n d a r y between the living And the days was belos day, lit bonfire, and war costume to wars of blooming spirit, w i t t h e s p a t e of Christianity saw in w a s g a d t u Harry incorporates into ซีนิซัสออฟเซเว่นอินเดเอธเซนจูรี่โบฟ์เกรกอรีเดทร์เดซิกเนเชสโนเวมเบอร์เทรซเอสออฟเซนเดย์อ่ะเดย์ทูออเนอร์เซนแอนด์มาสเตอร์เดอะอิฟนี่ before, became, known, so, hello, Eve, with, Taylor, Evos, into Halloween the tradition of saw in such as d e s s i n g in costume and lighting candles more with ตอร์เรเชตพักซิชิตอินเดอะไนท์ชินเซนตูรีอิลลิสอินมิสแลนด์บล็อสฮาโลวีนทูนอสอเมริกาเวอร์อีสแทนฟรอมอินทูอะคอมมูนิตี้เซนเทอร์สฮอลวีเดย์เดอะ แพร็กเวิร์สออฟทริปออฟที่ช้างอิมเมอร์สออฟอิมเมอร์ฟอร์มมิสอีเวนอีเวนยูโรเปียนทาร์ดิชันแวร์พีเพิลฮุสโกลด์ดอร์ชูดอร์ออฟเฟอร์ริง เพย์เยอร์สโฟลเดอร์เดซอินเอ็กซ์เซนโฟลฟูสโอเวนใช้เดซเทิร์นอินทูชินเดนเลสซิ่งอฟแอนด์คอเลสซิ่งเดนแคนดี้ทูเดย์ฮัลโลวีนอีสไวลี่เรย์ลับเบชิสวิธคอสตูมฮอนเทส เขาพลัมกินคาร์วิงอีสปายบายเดอะไอริสเลเจนด์ออฟสเตติ้งจี้แจ็คแอนด์ออร์เร่พีมออลล์ทีมเอ็นเตอร์เทนเมนต์โทอีสต์ออริจินเวอร์จีพี สปิริตชวนโมจันฮาโลวีนอีสมอลอัลบั้วฟันคีเอชทิวิตี้แอนด์คอมมูนิตี้เฟสซิงฟอร์มอีสเอชเชนเคิลติกรูสทูเดอะเฟสทีสออลีเดย์วีโน่ทูเดย์ฮาโลวีนเอสอีออฟ We w a l d b u s t continue to embrace the the team of Misty, Super, Natural, Believe and h e l p f o o d Spool g i n e s s ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ